หลังจากที่ไม้เฮามีความพร้อมแล้วก็มาทำการผูกหุ่น ผูกเข้ารูปเข้าแบบเบิ่งว่าสัดส่วนมันจะอยู่ประมาณที่เท่าใดมันจั่งสิสวยงาม ตอนนี้ได้ทำการผูกปีกเบิ่งแล้ว ก็ปีกมันตอนนี้ ตกจากมุมนี้นี่มุมปลายปีกฮอดกงกลาง ข้างละ2เมตร70นี่2เมตร70จากปีกด้านนี้ นี่ ปีกด้านนี้มาหาปีกด้านนี้ ผลมันจะเป็น5เมตร40ความกว้างของห้องแม่จากนี้มานี่เมตร90นี่ช่วงนี้ละเมตร90หัวก็เหลือไว้ ตามส่วน ตอนกำลังผูกเบิ่งซื่อๆบ่แม่นโครงจริงอะนะผูกเบิ่งว่ามันสิอยู่ลักษณะแบบใด ตัวนี้บาดนี้ ช่องห่างระหว่างแอว ช่องละ80นี่ จากที่คำนวณไว้เมตรหนึ่งมันไม่บ่พอมันนี่ยาวโพดนะ จากนี้มันนี่80ลูกกับ80ช่องห่างมันนี่90เซน ลูกนี่น่าจะอยู่เมตรประมาณเมตร70หน่อยๆ เพราะว่าไม้มันเมตร90ใส่ผ้าดึงไว้ซื่อๆเบิ่งเข่าโค้งมัน หลังจากนี้ก็จะไปลดส่วนปีกลงให้มันเหลืออยู่ประมาณ5เมตร ว่าปีกมันยาวโพด มันยาวโพดเวลาขึ้นมันสิเป็นคือปลากระเบนมันปึ้งเงบปึ้งเงบอ่อนๆโพด ต้องไปตัดช่วงนี้เขาอีกแล้วก็จุ่มปีกเขาเพื่อว่าให้กรงมันแข็งขึ้นจังซี่นะ หลังจากได้สัดได้ส่วนดีแล้วก็จะทำการ ตัดไม้ห้อง ล็อกตัวดันดันหน้าดันหลังตัดไม้ติดกาวมัดไว้ช่วงนี้ เพราะว่าเวลาเฮ็ดจริงๆมันจะบ่ได้ผูกเชือกมันจะใช้สะเนาะขันเอา แบบเฮาขันหนังล้านจังซี่นะใส่เชือกขันนี่ จะมีไม้ล็อกกันมันหลุดลงแล้วก็กันมันหลุดไปทางพี่จังซี่นะ ใส่สะเนาะขันเฮ็ดเป็นล็อกเป็นยานเป็นยานมาร์กไว้ไม้ไว้เฮ็ดเป็นส่วน เพราะว่าเบ้าใหญ่นี่ มันจะต้องสามารถถอด เวลาถอดกรงกลางออกได้จังซี่นะมันจะต้องใส่เชือกขันถอดกรงกันแล้วก็พับกระดาษม้วนไว้ หรือเหมาะแต่การเคลื่อนย้าย ตอนนี้ก็เลยมาผูกเบิ่งซื่อว่า เข้าโค้ง สวดทรงองค์เอวมันสิเป็นลักษณะแบบใดนะ นี่ก็คือมุมกว้างบาดนี้ นี่ ปีกอาจจะบ่ได้ทอกันเพราะว่า ไอ้ แจกออกซื่อๆนะเพื่อหาสัดส่วนเพื่อเบิ่งเข้าโค้งสิได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหม่องใดเนี่ย ถ้าแม่นเอาสุดนี่มันสิได้อยู่ประมาณดวงปีกด้านสุดนี่5เมตร40แต่ว่ามันก็สิบ่ยาวปานใด ถึงยาวอยู่บ่ฮู้จักแล้วมันก็สิสมส่วนมันอยู่ประจักแล้ว นี่ กรงมันก็สิน้อยแหน่เพราะว่ามันได้เหลาไว้เมตร90ต่อ2เมตรกว่าๆนี่มันก็สิพอดี balance กับลูก แม่นี่ก็สิเป็นแม่ที่ใหญ่แหน่จักหน่อย ลูกก็สิเป็นลูกน้อยแหน่นี่ถ้าเป็นคนก็คือว่า แม่เฒ่าแล้ว <laughs> แม่อายุหลายแล้วนี่ลูกเขาก็สิเกิดจังซี่นะ ได้ผัวบัดเฒ่า <laughs> ได้ลูกบัดเฒ่า ว่ากันไป นี่คือสวดทรงองค์เอวขนาด5เมตรที่ ว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะ ผูกเสือกขึ้นโค้งเบิ่งซื่อๆว่า เป็นจั่งใดสวดทรงเข้าตากรรมการแหน่บ่ <laughs> อ่อนเนียดเนียดละเอ้ย ว่ามันไม่เสียแง่ไข่มดแดงกงกลางเพิ่น